ไหม เรียบร้อยวายเต็มกระดาน ไหลต่อฉ่ำๆเลยทุกคน Q อีก A ไหมแถวสาม ขอ A หน่อยเถอะโอ้โห A ไม่เข้านะ แต่ก็ฉ่ำโบ๊ะเลยนะ เงินรางวัล super mega 22,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า อยู่กับช่องสล็อตเว็บตรงอีกแล้วนะ วันนี้อยู่เกมกิเลน ของค่ายสล็อต PG นั่นเอง วันนี้เรามีทุนมา 1,000 เลยทุกคน <coughs> กิเลนในตำนาน เริ่มมาก็วายลั่นๆเลย ไหลไปเรื่อยๆเลย เรามาดูกันว่าวันนี้กิเลนจะจ่ายแค่ไหน จะได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ ไปต่อเลยจ้ะ เลยเอาดิเอาดิ อ๋ออันนี้ไม่มีตัวคูณเพิ่มขึ้น ลืมไม่ได้เล่นนาน มา เป็นถุง เอ้ยคิวมาแถวแรก A มาแถว3สวยเปลี่ยนเป็น Y เรียบร้อย ไหล A ต่อแล้วทุกคน J J ลั่นลั่นเต็มกระดาน Q มาไหมแถว3ไม่รู้ว่าเน็ตไม่ดีหรืออะไรนะ ไอ้ที่เป็นอยู่น่ะ งงเหมือนกันว่ะ สวยจ้ะ สวยจ้ะพี่จ๋าไหล A ต่อจ้ะ นึกว่าผักกาดจะมาต่อ ไปจ้า เอเอาดิวายถุงมา ไหลผักกาดต่อโอ้โหไหวเต็มกระดาน เบ็ด5กำไรมาละ200เฮ้ยเคมาไหมแถวแรก กบเข้า10ต่อ เคมา เอต่อ วายวาย เอ้ยไหลผักกาดไหมผักกาด ผักกาดไม่เข้า บอเป็นหยังเขาเข้าใจ จุยจุยเรือมาเรือมา scatter มาเรือมาผักกาดเข้า เรือต่อไหม เรือมาแถวแรก10มาแถว3ตึกตึกไม่มา เรือมาไหม เฮ้ยไหลเอต่อแล้ว เยี่ยวเหนียวแล้วครับจังหวะนี้ เรือ scatter ก็ได้มะ ขอเรือมาก่อนได้ไหม โอ้ยเรือไม่เข้าโอ้ยเอ้า scatter มาแล้ว หมุนฟรีไปค่ะจบจบ10หมุนฟรีทุกคน เรามาเริ่มไปด้วยกัน วันนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยนะ ฝนตกอากาศดีมากแต่ดันตื่นเช้างงตัวเองเหมือนกัน ไหลคิวไหลคิวตัวคูณเพิ่มขึ้น คูณ7โอ้โหถูกทองเต็มกระดาน ไปต่อไหม ไม่ต่อพอแค่นี้ จบ อนาจใจมาก ปรับเบ็ดเลย ไป ออโต้ไปหมุนมือไม่เข้าก็เนาะ ผักกาดมาจ้าคิวมาแถวแรก คิวมาจ้า โอ้ยนึกว่าถุงทองจะมานะจ๊ะโอเคมาจ้า10มาแถว2โอ้ย ไม่เข้าเลยจ้า ลุ้นอะไรก็ไม่เข้าเลยนะจ๊ะ ไปต่อจ้า โอ้นั่นแหละถุงเงินถุงทองมา เรียบร้อย ไหลต่อ10มาแถว2 QJ แถวแรกเรียบร้อย ไหลต่อ10มาแถวแรกถุงทองแถว3โอ้ย scatter มาอีกแล้ว ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ อย่าเข้าเลยถ้าเข้าแล้วไม่จ่ายอ่ะ เสียเวลาลุ้นว่ะว้าไม่เข้าจริงๆ ไปต่อจ้า ไหล K J มาไหม J ต่อ Q เปลี่ยนเป็น Y แล้วเพื่อนๆ10เต็มกระดาน โอ้ เสียดาย Y ทำไมไม่ขยับอีกนิดนึง ผักกาดมา ฉ่ำเลย K มา K มา Q มา เปลี่ยนเป็น J แล้ว เฮ้ย เอ้ย มาเปล่า ไปจ้ะ ใจจะขาดแล้วเอ้ย ไม่เข้าอะไรเลย วายเข้าจ้ะ ไหลต่อจ้ะ ไปอีกจ้ะ10มาจ้ะ10มาจ้ะ ปรับเบ็ดนิดนึง50 ออโต้ไป ดูเชิงมาก่อนสัก10ที อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่องสล็อตเว็บตรงของน้องเหมียวหง่าวตัวนี้ด้วยจ้ะ ได้โปรดได้โปรด please คอมเมนต์คุยกับน้องได้นะอยากดูเกมอะไร เดี๋ยวน้องจัดให้เลย ไปคิวเต็มกระดานโถเขียวมา โหลเขียวมา โหลเขียวไม่เข้า ผักกาดครับ ไหลต่อ คิวต่อ ไหลต่อ ไปจ้ะ นั่นแหละจ้ะ เอ้ยเอไหมเอไหม เรียบร้อยวายเต็มกระดาน ไหลต่อฉ่ำๆเลยทุกคน คิวอีก เอไหมแถว3ขอเอหน่อยเถอะโอ้โหเอไม่เข้านะ แต่ก็ฉ่ำโบ๊ะเลยนะ เงินรางวัล super mega 22,000ไป แตกให้พอหอมปากหอมคอ วายเข้าอีกแล้ว เอ้ยเอาเซเอาเซ เอาลูกเอาสู้เขา หมดหมุนฟรีหมุน auto นี้เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องสล็อตเว็บตรงไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เวลาน้อย โอ้ยโอ้ยก็ยังเข้าอยู่ เอาสิเอาสิเคมาไหมแถวแรก ไป10ต่อ ไปถุงต่อ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ทุน 1,000 บวกมา 27,000 เบาๆ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า